สวัสดีครับ ครับผม นะครับมานี่นะครับ มาชมกันนะครับ ระหว่างห้าสายพันธุ์ครับผม นี่ครับเป็นแปลงเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ตรงนี้ เป็นแปลงที่ผมคัดมานะครับ จะมีห้าสายพันธุ์ นะครับ เอ่ออันนี้นะครับ หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่นะครับ ซี เอส บี หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่ อันนี้ ซี เอส บี ศูนย์เจ็ดขีดสองศูนย์แปด อันนี้ขอนแก่นสาม อันนี้ ซี เอส บี หนึ่งห้าขีดสองสองหนึ่ง อันนี้กำแพงแสนสิบสองนะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดลำนะครับ ขนาดลำครับ อันนี้โป้ ครับ โป้ มันจะไซส์เดียวกันหมดนะครับ นี่ เพราะเป็นร่องเดียวนะครับปลูกแปลงเดียวกัน นี่ นี่ครับขนาดลำก็ไม่ต่างกันครับ แต่ความยาวต่างนะครับ นี่ ขอนแก่นสาม จะสั้นกว่าเพื่อนนะครับ อ่า แล้วก็ นอกนั้นก็ ไล่เลี่ยกันนะครับ ครับที่ตัดมานะครับคือผมจะเอาไป ปลูกทดลอง ครับเอาไปปลูกทดลองครับ ทดสอบ ว่าจะปลูก ช่วงนี้ครับช่วงเดือน ปลายกรกฎาคม ครับ เอาง่ายๆว่าช่วง ต้นฝนหรือช่วงหน้าฝนนะครับ ว่าไปปลูกไปแล้วว่าจะเป็นใบขาวไหมนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าพันธุ์ไหนจะรอดนะครับ คัดมาคือไม่ไม่เป็นใบขาว สักต้นนะครับ เที่ยวมาในกอนะครับ แต่เอาไปลงดินแล้วนะพันธุ์ไหนจะขาวหรือไม่ขาวเดี๋ยว เดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยว ถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ระหว่างห้าสายพันธุ์นะครับ โอเคครับเราไปลงหลุมกันต่อเลยนะครับผม